สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Juliet นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสุ่มลดราคาสกินของ Zephys นะคะ ก็คือสกิน Nether Emissary นะคะ เป็นสกินระดับ Legend นะคะ แล้วก็เราจะมาใช้ดวงของเรากันนะคะว่าเราจะสามารถลดราคาได้มากสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้นะคะ Juliet ก็เติมมาแค่ 370 คูปองนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอไหมนะคะ แต่ใจจริงอยากให้พอนะคะ เพราะว่าไม่มีสกินแล้วอ่ะ มาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ 9 คูปองนะคะ จะได้เท่าไหร่กัน ได้ 20 Oh my god มากดต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะได้ลดเยอะเหมือนคนอื่นบ้างไหม แต่เราว่าไม่น่าได้แล้วแหละ ดูยังไงนี่ก็แค่ 25 เองอะ 35 ทำไมเราเห็นคนอื่นเขาได้ลด 60 70 กันนะ ทำไมเราได้แค่เนี้ย เราไปเติมคูปองมาเพิ่มแหละ แล้วมากดซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะกับสกิน Zephys Nether Emissary นะคะ ก็มารับก่อนนะคะ ได้มาแล้วนะคะกับสกิน Zephys นะคะ ในมูลค่า 331 คูปอง ทุกคนได้ลดเท่าไหร่กันอะได้เยอะกว่าเราแน่นอนอะเรารู้สึกได้ สกินใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง จะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมนะคะ ในสกิน มาทดลองกันเลย ก็กดอัพเวลแล้วก็ซื้อของก่อนดีกว่าค่ะ ส่วนใครที่อยากเล่นด้วยนะคะ ก็ Link Discord อยู่ใต้ description เลยค่ะ เราสร้างเซิร์ฟไว้ใหม่แล้วนะคะสำหรับเล่นเกมกับเราเลย
If you think me a traitor, so be it.
อันนี้ก็ตีธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ ulti ดูค่ะว่าใช้ ulti เป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ulti ค่ะ เดินด้านน่ะ นี่ แต่ก็สวยอยู่ค่ะ ก็เราว่ารู้สึกว่าคุ้มค่าดีนะ แต่ที่เราลดมา 300 กว่าคูปองอะต่อมาเป็น skill 2นะคะ เฮ้ย skill 2สวย ได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของ skill 1นะคะ ก็สวยอยู่นะ มันสวยแหละ
Follow me, and we Will prevail.
เดี๋ยวเรามาลองดูเอฟเฟกต์วาร์ปกันนะคะว่ามีไหมนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะสกินนี้ แล้วก็สกิน Zephys อันนี้นะคะ ก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยก็คือกิจกรรมกล่องสุ่มนะคะ ก็จะ 9 คูปองมั้งคะ แต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะไม่คุ้มเพราะว่าอัตราการ drop สกินมันน้อยนะคะ แล้วว่ามาทำแบบนี้น่าจะคุ้มกว่านะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงดีก็ไปสุ่มแบบกล่องได้นะคะ แต่ว่าเรามันดวงซวยไง ขนาดสุ่มลดราคายังได้แค่ 20-30 เองอะก็เอาแบบนี้แหละ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสุ่มลดราคาสกินของเซฟิตนะคะ ซึ่งเราได้สุ่มลดราคามากสุดก็คือ 35% นะคะ ก็ถ้าใครได้เท่าไหร่ก็มาเมนใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากเล่นด้วยก็ Link Discord อยู่ใต้ description นะคะ ช่วงนี้ไปไหนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ